ต่อเนื่องคลิป 2 ครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ของอาจารย์เสรี แล้วก็ booster ของน้องวัดนะครับ ตอนนี้ก็ลอง run ให้ทำงานโดยจ่ายมาเข้าชุดหน่วงนะครับ แล้วก็เข้าคัตเอาต์ด้านบน มาเข้า เอ ที เอส แล้วก็จ่ายเข้า คอน sumer หรือว่าชุด ดี ซี Breaker ที่เอ่อ เอ ซี Breaker นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมาจากโรงไฟฟ้าของ Tesla ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ High Volt สาม เค เท่ากัน ตัวนี้ก็เป็นสำรอง High Volt ของอาจารย์เสรี ก็เดี๋ยวมาดู run กันว่า เอ ที เอส จะสลับยังไง อ่าเตรียมดู ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สลับเรียบร้อยครับ นิ่งๆ ฟึบเดียวนะฮะก็เอาไว้สำรองถ้าในกรณีโรงไฟฟ้าของเทสลามีปัญหา ตัวนี้ก็จะจ่ายแทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้มา ห้า ปี ขวามือเนี่ยยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ เข้าปีที่ หก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ดี ซี ก็คือซีกนี้เป็นไฟ ดี ซี โหลดหนักๆห้องครัวทั้งหมดจะใช้ ดี ซี ส่วน เอ ซี ก็มีแค่ตู้แช่ แล้วก็ตู้เย็นแค่นั้นเองครับ ก็เลยงานเบาๆ สองร้อยถึงสามร้อย วัตต์ ขอบคุณที่รับชม